เรื่องของแรงงานกันบ้างนะฮะ ผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาฝีมือแรงงานมอบวุฒิบัตรพัฒนาฝีมือแรงงานและชุดเครื่องมือทำมาหากินให้กับแรงงานอิสระเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพครับ นายสมชาติสุภารีผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาฝีมือแรงงานมอบวุฒิบัตรพัฒนาฝีมือแรงงานและชุดเครื่องมือทำมาหากินโครงการพัฒนาทักษะเฉพาะของแรงงานอิสระยุค 4G เพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพให้กับผู้รับการฝึกอบรมผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในหลักสูตรการประกอบขนมอบจำนวน 30 ชั่วโมงและหลักสูตรช่างแต่งผมบุรุษจำนวน 30 ชั่วโมงที่เทศบาลตำบลหนองปล้องอำเภอวังทรายพูนจังหวัดพิจิตรครับ
สำหรับโครงการนี้ค่ะ รัฐบาลมีนโยบายให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ให้การช่วยเหลือพัฒนาศักยภาพด้านการประกอบอาชีพแก่แรงงานนอกระบบ กลุ่มเปราะบาง กลุ่มผู้มีรายได้น้อยค่ะ เน้นกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จัดหลักสูตรการฝึกให้เลือกตามสาขาอาชีพที่สนใจได้ค่ะ รวมทั้งยังสนับสนุนเครื่องมือในการประกอบอาชีพให้ด้วย เพื่อสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพ หรือว่านำไปต่อยอดการประกอบอาชีพค่ะ สามารถยกระดับรายได้ให้มีคุณภาพชีวิต และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ด้วยค่ะ